อย่างน้อย สามคนเราเนี่ยก็คือสามหมายค้นละ ถ้าเกิดว่าจะต้องขยายผลเราก็ทำได้ ไอ้ลอยทะเลเนี่ย งั้นรอพี่ที่เอาเลย ตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงของแคมป์คนงานที่ว่านี้ตอนนี้ผมยังไม่บอกแล้วกันว่าแคมป์อะไรอยู่ไหนเดี๋ยว
รากมันเป็นรากอ่อนยังโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นรากแก่เนี่ยเชื่อมานี่แบบนี้
คือเดินก็คือป่ายางรู้แล้วถูกละไอ้ป่ายางไม่ใช่แล้วแต่ว่ามัน มีต้นมะพร้าวสองต้นอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ฝังกับจอบยังคงไม่ฝังกับแมคโครอ่ะ
มันติดไง
Footing ก็คือ เคเรียว
เสพเองอ่ะ ทีนี้ก็แสดงว่าคุณจุดนี้มันมีไอซ์อยู่จริง ใช่ไหมเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ที่ทำด้วยการที่ยี่ห้อไหนมันบอกยี่ห้อของว่าใช่ไหมใช้เพื่อตัดบัตรเองพอ อยู่นะฮะแล้วก็ลำดับต่อไปก็จะได้มีการส่งไปที่ กองพิสูจน์หลักฐานชลบุรี เพื่อตรวจหา DNA นะที่พบในวัตถุที่ตรวจพบและตรวจยึดได้อันนี้นะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตในการเพื่อพิสูจน์หา ตัวตนของบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาเสพติดอันนี้ฮะ แล้วเราก็สรุปฟันธงได้เลยว่าตรงนี้มีเรื่องของไอซ์แน่นอนเพราะว่าที่ว่าฟันธงได้ยังไงเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่เป็นตัวตัด ไอซ์มันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจน
อืม
ผมเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มีการพบบริเวณด้านหลังแหลมหิน รีสอร์ทค่อนข้างจำนวนเยอะ
อืม
รวมทั้งอ่าวที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็มีการพบ จำนวนที่เยอะพอสมควรน่าจะจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะเป็น20 กิโลนะฮะมีการยึดแต่มันมีบางส่วนที่ มีกลุ่มคนงานก่อสร้างที่เก็บไปได้
อืม
และคิดหวังจะรวยทางลัด
ค่ะ
ก็เลยมีการนำเอาไปซุกซ่อนไว้แล้วก็มีการเอามาแบ่งกันเสพแล้วก็มีขายบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งมีการจับกุมและดำเนินคดีไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะณเวลานี้เราถึงได้มี การมา operation วันนี้ครับเพื่อตรวจหาสิ่งของเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ได้ทำจนสิ้นสงสัยแล้วว่าวันนี้ไม่พบ แต่เราก็จะไม่ละความพยายามก็ คงจะต้องสืบสวนเรื่องนี้ต่อไปนะฮะเราไม่ทิ้งขว้างว่าเกณฑ์ที่มันเป็น ความปลอดภัยของพี่น้อง พื้นที่เกาะกูด
ค่ะ
เราจะมาจัดการเพื่อให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
นะทุกอย่างจะต้องไม่มีถ้าใครพบใครเห็นไอซ์ที่ลอยทะเลมา มีอย่างเดียวคือรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ และให้มาดำเนินการตรวจยึดนะฮะต้องทำแบบนี้ถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าจะรวยทางลัดเอาไปแอบซุกแล้วก็รอขายอะไรเงี้ย ช้าหรือเร็วถูกจับกุมฮะไม่คุ้มครับ โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะครับ